สวัสดีครับ ผมเด็กชายภัทรวิณ ปิ่นทอง วันนี้ก็จะมารีวิวหวีนะฮะ นี่นะฮะหวี โดยหวีนี่คืออุปกรณ์สำคัญสำหรับช่างตัดผมนะฮะ เราสามารถ พบเห็นช่างตัดผมพกหวีได้ แต่ บางคนก็หนึ่งอันบางคนก็หลายอันนะฮะ โดยหวีจะมีหลายๆขนาดหลายๆไซส์นะฮะ โดยก็จะมี หวีเล่มเล็กหวีซี่เล็กหวีซี่ใหญ่หวีธรรมดาแบบนี้ แปรงหวี หวีพกพา แบบนี้เป็นต้นนะฮะ และก็อื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้กล่าวนะฮะ โดย หวีนี่นะฮะจะสามารถใช้ได้หลายๆโอกาสหลายๆสถานที่นะฮะ เช่นหวีพกพาเนี่ยก็จะใช้ได้ทุกๆที่นะฮะ เพราะมันเป็นหวีพกพาตามชื่อเลยนะฮะ ส่วน หวีขนาดใหญ่ใช้หวีสำหรับผมที่ผมหยิกผมงอนะฮะ ส่วนหวีขนาดเล็กนี่ หวีสำหรับคนที่ผมบางผม เป็นเส้นเล็กๆอะไรเนี้ยนะฮะ ส่วนแปรงหวีนี่ก็ตามชื่อครับใช้หวีแบบแปรงนะฮะหวีใหญ่ๆเหมือนหวีใหญ่นะฮะ วิธีใช้นะฮะก็จะจับตรงนี้นะฮะและเอาทางด้านนี้หวีนะฮะอย่างนี้ฮะ นี่ฮะเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมอะไรตามที่เราต้องการนะฮะ งั้นก็ขอจบการรีวิวหวีไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ช่วงสาระสำคัญของหวี หวีถูกใช้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดผม ทำความสะอาด และจัดการกับผมหรือหนังศีรษะ มนุษย์ใช้หวีมาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ ถูกค้นพบ ย้อนไป 5,000 ปี ในแถบเปอร์เซีย